สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ราศีกุมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะเป็นราศีที่ใครๆรอ
ได้ค่ะ รออยู่นะคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ อาจารย์ตุ๊กติ๊กขา ราศีกุมค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมจะเป็นอย่างไร มาดูท่านอาจารย์กันค่ะ
อ๋อ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีกุมในเรื่องของการงานนะคะ
อืม
ชาวราศีกุมนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้งานใหม่ๆ หนึ่งดาบ มีพวงมาลัยนะคะ มงกุฎดอกไม้นะคะ Ace of Swords มีมงกุฎดอกไม้อยู่ข้างบน หนึ่งดาบคือการเริ่มต้น มีมงกุฎดอกไม้ถือว่าสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นเรื่องของการงานธุรกิจของคุณที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำหรือได้ทำไปแล้ว ได้เริ่มต้นทำไปแล้วเนี่ย ก็ให้คำตอบได้เลยนะคะว่า
ก็ดีมาก
ดีมากนะคะจะประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสนะคะ
ค่ะ
ได้เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะนะคะ หนึ่งดอกไม้ หนึ่งดาบมีมงกุฎนะคะ งานที่คุณเริ่มต้นนั้นดีมากค่ะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะหกเหรียญนะคะ
การเงิน อือหื อ
หืม
งานดีแล้วก็ต้องเป็นเงิน
งานดีแล้วก็ต้องเป็นเงินค่ะ หกเหรียญนี่ก็ถือว่าเงินนี้เนี่ยดีนะคะ
ค่ะ
การเงินในเดือนนี้ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณมีเงินมาแล้วเนี่ย เหมือนกับคุณก็ต้องมีช่องทางในการจ่ายนะคะ จับจ่ายออกไปนะคะ เงินนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะจับจ่ายไปกับช่วยเหลือผู้คนที่ที่ด้อยกว่าคุณหรือลำบากกว่า
ได้ขวา
คุณก็มีโอกาสทำด้วยถือเป็นการทำบุญด้วยนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เงินดีนะคะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แต่เมื่อได้มาแล้วก็ขอให้คุณทำบุญหรือว่าบริจาคหรือว่า
แบ่งปัน
แบ่งปันหรือคุณจะเอาไปซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับในตัวคุณก็ได้นะคะ หรือที่เป็นสิ่งที่คุณอยากได้ก็ได้แต่มันได้มาแต่มันมีทางจ่าย
ค่ะ
นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักดีใจค่ะ
ของความรัก อ
อาจารย์ตุ๊กติ๊กขาคนราศีกุมโอ้สี่ไม้เท้ามีพวงมาลัยนะคะอ่าแอปเปิลนะคะเอ่อต้นไม้ดอกไม้ทองนะคะ
ื ม ความรักดีเลย
ลูกโลกอะไรต่างๆ เหล่านี้พร้อมกับมีคนเอ่อเฉลิมฉลองดีใจอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าความรักของคุณในเดือนนี้เนี่ยค่ะ เป็นความรักที่สดชื่นนะคะ เบิกบานดีมากเลยนะคะไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะคะ
ดีมากเลย
คุณสดชื่นค่ะนะคะ
ค่ะ
เป็นความรักที่ดีมาก ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ของสุขภาพอาจจะมีนิดนึง
นิดนึงดูแลนิดนึงนะคะ ค่ะ ขอให้คุณดูแลนิดนึง อันมาจากความเครียดนั่นเองค่ะ ต่อไปในเรื่องของ
โชคลาภ
โชคลาภนะคะ Queen of Cups นะคะ คือควีนถือถ้วยนะคะ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าจะซื้อหรือจะซื้อลอตเตอรี่หรือจะเสี่ยงโชคก็ให้เสี่ยงกับผู้หญิงนะคะที่มีวัยกลางคน นะคะ อันนี้ก็คือโชคลาภมีโอกาสค่ะในเดือนนี้นะคะ ค่ะ นี่คือชาวราศีกุมค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีกุมนะคะ ก็บอกเลยว่าแอบอิจฉานิดนึง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักหรือโชคลาภ คือโอเคดีหมดทุกอย่างภายในเดือนนี้
ค่ะ
แต่อาจจะมีเรื่องของสุขภาพนิดนึง
ค่ะ
ก็ค่อยๆดูแลตัวเองไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ ผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีในภายในเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ